ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับพระรูปหล่อหรือพระรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ก็มาชมกันเลยดีกว่านะคะว่าใบนี้นะคะเขาก็ยกซุ้มด้านบนนะคะชืบแล้วก็แกะลายต่างๆนะคะ แกะลายชัดเจนสวยงามนะคะ สภาพดีเลยนะคะ เป็นตลับทองมือสองไม่มีค่าแรงค่าสีนะคะ ก็ มานำมารีวิวนะคะเผื่อท่านไหนตามหาขนาดประมาณนี้อยู่นะคะใบนี้เนี่ยแอบ spoil ก่อนเลยว่าหนักประมาณบาทนิดๆนะคะ บาทกว่านะคะ แล้วก็ด้านข้างก็ปิดสนิทดีนะคะ แกะลายสวยเลย นะคะ แกะลายเป็นแบบเหมือนแบ่ง half half ไปเลยนะคะ detail ต่างๆ ปิดสนิทแบบปิดแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งก็แกะลายเดียวกันนะคะชืบ ชอบ เหมือนเสียง sound effect เองอะค่ะ ไม่ต้องพึ่ง sound effect ใดๆ นี่เลยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ห่วงของเขา ชึบก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ อาจจะมีร่องรอยบ้างนะคะ แต่ว่าใช้งานได้ตามปกติเลย แล้วก็ด้านล่างนะคะ ด้านล่างของบานพับนะคะ สภาพดีครบน้องครบ แล้วก็ด้านหลังนะคะ แกะลายแบบนี้นะคะ ถ้าไหนเนี่ยที่ชอบแบบแกะลายแบบลึกๆ สวยๆ แบบมองไกลๆก็เห็นอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องชอบใบนี้แน่ๆเลยนะคะ ชืบนี่แล้วก็มีแบบพ่นทรายแกะลายต่างๆชึบ อืม นี่ค่ะ มองไกลๆก็สวยนะคะ ด้านข้างลายสวยดีนะคะ แบบ อืม แบ่งครึ่งด้านหน้าก็สวย ก็น้ำหนักของใบนี้นะคะ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ กรัมนะคะ เดี๋ยวคินขอลองพยายามเปิดด้านในก่อนนะคะ ว่าเปิดได้ไหม ถ้าเปิดได้ก็จะรีวิวให้ชม นี่น้องเปิดได้นะคะ น้องแน่นนะคะ บานพับไม่หลวมนะคะ แล้วก็วัดขนาดกันดีกว่า ขนาดความกว้างที่ฐานของด้านในนะคะ ชึบอยู่ที่สองเซนนะคะ แล้วก็ความกว้างตรงกลางด้วยนะคะ เผื่อไว้ ความกว้างตรงกลางอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เซนนะคะ แล้วก็ความสูงด้านใน ความสูงด้านในนะคะ อยู่ที่ สามจุดสี่ เซนนะคะ แล้วก็ปิด นี้ โอ้โห กึบ เสียงกึบ confirm ปิดสนิทนะคะ แล้วก็ความกว้างที่ฐานของหน้าจอนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดหก เซนนะคะ เดี๋ยวคินวัดใหม่ หนึ่งจุดหก เซน แล้วก็ความกว้างตรงกลางของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ แล้วก็ความสูงนะคะ อยู่ที่ สองจุดเก้า เซนนะคะ ก็ท่านไหนนะคะ มีพระรูปหล่อใส่ได้หรือพระรุ่นอื่นใส่ได้นะคะ ก็ใบนี้เป็นอีกหนึ่งใบที่เชียร์นะคะ เพราะว่า น้ำหนักกำลังดีนะคะ ไม่หนักจนเกินไป แล้วก็สภาพดีด้วยปิดสนิทสวยงามนะคะ ถ้าไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง ไลน์ แอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า นะคะ ก็ร้านอยู่ชั้น สาม ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ เผื่อท่านไหนอยากแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ก็ เดี๋ยวจะมีการขยายร้านบนพันทิปนะคะ ก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็จะมีเพราะว่าตอนนี้ร้านค่อนข้างจะเล็กไปนิดนึงนะคะ ก็อยากวางของให้ได้เต็มๆนะคะ เดี๋ยวฝากติดตามในเพจ Facebook ด้วยนะคะ ก็วันนี้ อุ้ยน้องเผื่อซูม วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ